ครับนี่ครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือมะพร้าวชุมพรสองนะฮะที่ซื้อมาปลูกมาเมื่อสองเดือนที่แล้วนะมาเฝ้าแม่ไม่สบายก็ ไปซื้อมะพร้าวชุมพรสอง มามาปลูกแซม เรามาแซมกันตรงสวนเก่านะฮะเนี่ย สวนเก่าเนี่ยนะ ต้นมันสูงนะนะเนี่ยต้นสูงมากเพราะว่า ผมเกิดมาเนี่ยมะพร้าวนี่มีอยู่แล้วต้นมะพร้าวเนี่ยแล้วก็คิดดูผมอายุหกสิบสองมะพร้าวจะต้นเท่าไหร่ บางคนก็เอียงเอียงนะ บางบางต้นก็ ตายนะตายนี่น่าจะเป็นด้วงนะฮะเนี่ยยอด นี่นะ ก็เลยมาปลูก แซม นะแซม ส่วนเก่าเนี่ยนะ เนี่ย นี่ก็อีกต้นหนึ่งก็กะว่าถ้าเกิดว่า ต้นนี้โตนะก็จะโค่นฮะต้นต้นเก่าจะโค่นโค่นมาเพื่อจะเอา แก่นของมะพร้าวต้นมะพร้าวเนี่ยนะเลื่อยมาทำเป็นไม้ ว่าจะปลูกกระต๊อบหรือว่าปลูกบ้านก็สุดแต่นะฮะเพราะว่า บั้นปลายชีวิตคิดว่าจะจะกลับมาอยู่ที่เทพาเนี่ยนะเนี่ยฝั่งนู้นเป็นทะเลนะคือถ้าเกิดมีเงินมีปัญญาก็ริมทะเลตรงนี้อาจจะปลูกกระต๊อบให้เขาเช่านะฮะผมนึกถึงบรรยากาศเกาะเสม็ดสมัยสมัยเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะคิดว่าจะทำแบบนั้นนะทำแบบย้อนยุคนะ นี่ได้ปลูกชาวบ้านเขาก็มา เอาวัวมาปล่อยแถวนี้ดูที่กินยอดจนจนจนเกลี้ยงนะ นี่นะก็ตรงนี้ ถ้าปลูกนะถ้าเราปลูกบ้าน กึ่งกึ่งรีสอร์ทหรือว่าโฮมสเตย์เนี่ยก็คงจะได้เยอะอยู่นะได้ได้ได้ ไอ้เยอะนะไม่ต้องพูดถึงนะ มันก็เยอะอยู่แล้วแหละเพราะพื้นที่เราเราก็ก็กว้างพอสมควรนะนี่นะ เนี่ยนี่นะ เราก็มาดูเช็คดูนี่ยังเหลืออยู่ซื้อมายี่สิบต้นฮะ ก็มาเช็คดูว่าที่เราปลูกปลูกไว้เป็นยังไงนี่นะ ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะ นี่ แซมป่าข้างๆป่า นี่นะ นี่อะไรเป็นขาวๆอยู่อยู่บนยอดเนี่ย นี่อะไร โอ้ใครเอาโฟมมาติดนะฮะ นึกว่าเป็นอะไรนะ เขามาติดทำไมก็ไม่รู้เด็กๆมันคงมาเล่นมั้ง นี่แหละ เราปลูกไว้ ก็คงจะมีวัวมากินฮะที่ยอดดูนะฮะ นี่คือบรรยากาศฮะที่บ้าน ที่เราตั้งใจว่าจะกลับมาอยู่นะฮะ แต่ว่าถ้าบ้านจริงๆปลูกจริงๆเราจะปลูกอยู่ตรงนู้นนะตรงติดถนนใหญ่มันเป็นติดถนนเอเชียก็จะมี ที่ตัวนั้นอีกแปลงหนึ่งนะก็ห่างจากนี้ไปก็ประมาณสี่ร้อยเมตรนะฮะสามร้อยเมตรนะ นี่นะ มะพร้าวชุมพรสองที่แซมไว้ ก็รอการเติบโตเพื่อจะโค่นต้นเก่านี่นะ